เลิกแคร์คนที่ไม่เห็นค่าคุณอย่างชาญฉลาด ในโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นค่าของคุณอยู่ดีคนเหล่านี้ อาจเป็นเพื่อนร่วมงานคนรักหรือแม้แต่คนในครอบครัวพวกเขาอาจแสดงออกว่าไม่สนใจหรือแสร้งทำเป็นใส่ใจแต่ลึกๆแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวตนของคุณเลย การพยายามเอาชนะใจคนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่เพียงแต่ทำให้คุณเสียเวลาและพลังงานแต่ยังทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าในตัวเองโดยไม่รู้ตัวในคลิปนี้จะพาคุณไปเรียนรู้ สิบเอ็ด แนวคิดทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณเลิกแคร์คนที่ไม่เห็นค่าคุณอย่างสุขุมฉลาดและเหนือชั้นที่สุด หนึ่ง ตระหนักว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยคนอื่น หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้หลายคนยังแคร์คนที่ไม่เห็นค่าคือการผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับความคิดเห็นของผู้อื่นแต่ความจริงแล้วคุณค่าในตัวคุณถูกกำหนดโดยตัวคุณเองไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคิด วิธีฝึก เขียนรายการสิ่งที่คุณภูมิใจในตัวเองทุกวัน นึกถึงความสำเร็จในอดีตของคุณไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันพูดกับตัวเองว่าฉันมีค่าในแบบของฉัน สอง หยุดวิ่งตามการยอมรับจากคนอื่น การพยายามทำให้ทุกคนพอใจเป็นกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณเสียพลังงานอย่างมหาศาล ความจริงก็คือคุณไม่มีวันเป็นที่รักของทุกคนได้ วิธีฝึก บอกตัวเองทุกวันว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ เลือกทำในสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากคุณ ถอยห่างจากคนที่ไม่เคยให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณ สาม โฟกัสที่คนที่เห็นค่าคุณ แทนที่จะเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เห็นค่าลองหันกลับมาให้ความสำคัญกับคนที่รักและสนับสนุนคุณจริงๆคนเหล่านี้คือพลังบวกที่ช่วยให้คุณเติบโต วิธีฝึก ใช้เวลากับคนที่ให้กำลังใจและสนับสนุนคุณ ตัดความสัมพันธ์ที่มีแต่ความรู้สึกด้านลบ สร้างกลุ่มเพื่อนใหม่ที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ สี่ ฝึกการปล่อยวาง คนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่สมควรได้รับพื้นที่ในความคิดของคุณอีกต่อไปการปล่อยวางไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด วิธีฝึก ฝึกสมาธิหรือโยคะทุกวัน เขียนจดหมายถึงคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดแต่ไม่ต้องส่ง พูดกับตัวเองว่าฉันเลือกปล่อยวางเพื่อความสุขของตัวเอง ห้า ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน คนที่ไม่เห็นค่าคุณมักจะเอาเปรียบคุณโดยไม่รู้ตัวถ้าคุณไม่ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนพวกเขาจะเข้ามาบงการชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง วิธีฝึก ฝึกพูดคำว่าไม่โดยไม่ต้องรู้สึกผิด จำกัดการติดต่อกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ถ้าพวกเขาเริ่มละเมิดขอบเขตของคุณให้เดินออกจากสถานการณ์นั้นทันที หก สร้างความมั่นใจจากภายใน ความมั่นใจไม่ได้เกิดจากการได้รับคำจากคนอื่น แต่มันเกิดจากการรู้จักและยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น วิธีฝึก ฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจกว่าฉันมีคุณค่าและฉันดีพอ ลงมือทำสิ่งที่คุณกลัวเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าคุณทำได้ จัดลำดับความสำคัญของตัวเองเหนือความเห็นของคนอื่น เจ็ด มองหาคนที่เห็นค่าคุณ เลือกสังคมที่ดีต่อใจคุณเท่านั้น ทำไมสิ่งนี้สำคัญ บางครั้งเราเสียเวลาไปกับการพยายามเอาชนะใจคนผิดๆ จนลืมไปว่ามีอีกหลายคนที่เห็นค่าและรักเราจริงๆ โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมายคุณไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่าเลือกอยู่กับคนที่เติมเต็มพลังบวกให้คุณเท่านั้น วิธีฝึก เริ่มต้นด้วยการประเมินคนรอบตัวคุณ ลองเขียนชื่อคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี และคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ แล้วถามตัวเองว่า คนนี้เติมพลังให้ฉันหรือดูดพลังจากฉัน ห่างจากคนที่มีพลังลบอย่างเด็ดขาด แม้จะเป็นเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวถ้าพวกเขาไม่เคยให้คุณค่าแก่คุณสิ่งที่ดีที่สุดคือการถอยห่าง สร้างความสัมพันธ์ใหม่ เข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมหรือคอร์สเรียนออนไลน์ที่มีคนมีพลังบวกและสนใจเรื่องเดียวกับคุณ ประโยคพลังบวก ฉันเลือกใช้ชีวิตท่ามกลางคนที่เห็นค่าฉันและฉันสมควรได้รับสิ่งนั้น แปด ฝึกการให้อภัยแต่ไม่โง่กลับไปเหมือนเดิม ทำไมสิ่งนี้สำคัญ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอหรือยอมรับในสิ่งที่คนอื่นทำกับคุณ แต่การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด เวลาที่คุณโกรธหรือเกลียดใครสักคนคนที่ทุกข์คือคุณไม่ใช่เขา วิธีฝึก เขียนจดหมายระบายความรู้สึกทั้งหมดออกมา เขียนทุกความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกจากนั้นฉีกจดหมายนั้นทิ้ง ฝึกพูดกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะฉันสมควรได้รับความสงบสุขในใจ เลิกหวังว่าเขาจะเปลี่ยน การให้อภัยคือการปล่อยวางไม่ใช่การรอให้เขามาขอโทษ ประโยคพลังบวก ฉันปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด และเดินหน้าต่อไปอย่างสง่างาม เก้า โฟกัสที่การเติบโตของตัวเอง ทำไมสิ่งนี้สำคัญ การตอบโต้คนที่ไม่เห็นค่าคุณที่ดีที่สุด คือการพัฒนาตัวเองจนพวกเขาต้องเสียดายที่เคยมองข้ามคุณไป เมื่อคุณเติบโตขึ้นคนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มเห็นค่าโดยอัตโนมัติ วิธีฝึก ตั้งเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่ฟิตหุ่น หรือสร้างธุรกิจของตัวเอง ลงมือทำทันที อย่ารอให้สถานการณ์พร้อมเพราะความสำเร็จมาจากการลงมือทำไม่ใช่การรอคอย เก็บความเจ็บปวดไว้เป็นแรงผลักดัน ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเสียใจจงใช้ความรู้สึกนั้นเป็นเชื้อเพลิงในการพัฒนาตัวเอง ประโยคพลังบวก วันนี้เขาอาจไม่เห็นค่าแต่วันหนึ่งฉันจะเติบโตจนเขาเสียดายที่เคยปล่อยฉันไป สิบ ฝึกความกตัญญูความรู้สึกแย่ออกไปจากใจ ทำไมสิ่งนี้สำคัญ ความรู้สึกขอบคุณคือยาพิษสำหรับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ เมื่อคุณโฟกัสสิ่งที่ดีในชีวิตคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่มีความสำคัญในชีวิตคุณอีกต่อไป วิธีฝึก เขียนขอบคุณทุกวัน ทุกเช้าเขียนสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ โฟกัสสิ่งที่คุณมีไม่ใช่สิ่งที่ขาด แทนที่จะคิดว่าทำไมเขาไม่เห็นค่าฉัน ให้คิดว่าฉันโชคดีที่มีสุขภาพแข็งแรง และได้มีชีวิตอยู่ในวันนี้ ขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ผ่านช่วงเวลายากลำบากมาได้ ประโยคพลังบวก ฉันขอบคุณทุกคนที่ไม่เห็นค่าฉัน เพราะพวกเขาสอนให้ฉันเห็นค่าตัวเอง สิบเอ็ด ยอมรับว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคนและภูมิใจในสิ่งนี้ ทำไมสิ่งนี้สำคัญ ไม่มีใครในโลกนี้ที่เป็นที่รักของทุกคนแม้แต่บุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยังมีคนเกลียด สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตไม่ใช่การเป็นที่รักของทุกคน แต่คือการรักตัวเองในแบบที่คุณเป็น วิธีฝึก พูดกับตัวเองทุกเช้าว่า ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนรักแต่ฉันเกิดมาเพื่อเป็นตัวฉันเอง ถ้ามีใครไม่ชอบคุณให้ยิ้มแล้วพูดว่า ขอบคุณที่แสดงให้ฉันเห็นว่าฉันไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคน ประโยคพลังบวก ฉันรักตัวเองแม้จะไม่มีใครรักฉันก็ตาม สรุป การเลิกแคร์คนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณสามารถมอบให้กับตัวเอง เมื่อคุณเริ่มปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังของคนอื่นคุณ จะค้นพบว่าชีวิตมีความสุขมากแค่ไหน เมื่อคุณเลือกที่จะเห็นค่าตัวเองก่อนเสมอ คำพูดปิดท้าย เลิกแคร์คนที่ไม่เห็นค่าคุณแล้วคุณจะดึงดูดคนที่เห็นค่าคุณเข้ามาเอง ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบ ขอให้รู้ไว้ว่าคุณมีค่าในแบบของคุณเอง และคุณสมควรได้รับความรัก และความเคารพจากตัวเองก่อนใครทั้งนั้น รักตัวเองให้มากพอแล้วโลกจะรักคุณตามมาเอง